นี่คือดอกไม้ไหว้พระที่สวยที่สุด และราคาถูกที่สุด สิบ บาทเท่านั้นเอง ที่ย่านศูนย์การค้าเจพีไรวา ร้านเจแอน หรือร้านเจสำลี ดูสิครับ ดอกดาวเรืองดอกใหญ่ใหญ่ ประดับด้วยดอกกุหลาบใบเตย โอ้โห น่ารักสวยงามขนาดนี้แหมไม่น่าเชื่อว่า ideax ก็มีคอนเทนต์ในวันพระเหมือนกัน ช่อกุหลาบแบบนี้ ยี่สิบ บาท โอ้โห สวยๆ แบบนี้เจ๊แอนบอกว่าทำเองงานฝีมือ
อันนี้กำลังตัดอ๋อแต่ตัดไม่เสร็จ
ล้วนๆ เจอกันได้ครับที่ศูนย์การค้า เจ พี ไรวาตรงข้ามมารีนาเฉพาะวันพระเท่านั้น
มันเป็นเป็น
กุหลาบกุหลาบใบเตย
กุหลาบใบเตยอะฮะ
ทำเอง
คิดเองเลยเหรอ อ๋อ คือมีความเชี่ยวชาญทำประดิษฐ์ดอกไม้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วฮะ
ใช่
อ๋อ แล้วก็ดัดแปลงมาใช้กับ ใบเตย มีคนพูดถึงไหม
ก็มีคนพูดเยอะเขาบอกว่าแปลกดี
อ่า มันทำให้ลูกค้าซื้อเยอะขึ้นไหม
ก็เยอะนะ มีขาประจำ
มีขายประจำด้วย ราคาเท่าไหร่
สิบบาท
สิบบาทเท่านั้นเอง
กำละสิบบาท
โอ้ ถูกด้วย อย่างมีดอกกับไม่มีอะราคาต่างกันไหมฮะ
เหมือนกันครับ
เอาเหรอฮะ
ดอกมันเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
พี่แอนนะร้านเรียกร้านพี่แอนก็ได้ ทุกที่เขาจะเรียกว่าอะไรฮะ
เขาเรียกสำลี
อ๋อเลยครับ
ตรงข้ามมารีน่าศูนย์การค้าเจพี
อืม อ๋อ